สวัสดีครับ เจอกันเช้าวันพุธครับวันนี้มี ส่งงานปืนศูนย์2ตัวครับ ปืนศูนย์ ประดู่ครับชุดนี้ประดู่ส้ม งานประดู่ก็จะประมาณนี้นะครับ สี ประดู่ส้มครับชุดนี้ มัน สีจะออกส้มๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นราง ร่องรางก็เนี่ยครับ ร่องรางสีขาวครับ สีขาวเนื้อไม้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้แอดนะครับร่องรางไส้ใน ตัวนี้ร่องราง สีดำครับสีดำ สีดำนี่เป็น ไม้กระพี้นะครับ ไม้กระพี้ ส่วนตัวรางนี่ก็ จะเป็น ไม้ประดู่ครับไม้ประดู่ ไม้ประดู่พานท้ายก็ไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ออกส้มๆ ตัวนี้จะเป็นไกระฆังนะครับเซฟข้าง ตัวแรกด้านนอก ด้านในนี้จะเป็น ไกแบบสับล่างนะครับ มีเซฟด้านบนนะครับ ครับทรงนี้ครับตัวนี้ ไกสับล่างมีเซฟด้านบนนี้ก็ทำปืนศูนย์ได้นะครับ ตัวนี้เจ้าตัว ทำให้ไปหนึ่งตัวแล้ว ก็ ใช้งานได้ดีครับยิงปลาได้เยอะแยะเลย อะไรติดใจ สั่งเพิ่มอีกหนึ่งตัว เซฟด้านบนครับเซฟด้านบนจะเหลือ เนี่ยครับ ไม่ต้องเซฟข้างก็ ราคาก็ ลดลงอีกก็ถูกลงครับ ขั้นตอนน้อยลง อุปกรณ์ก็ราคาก็ถูกลง แต่เอาไปยิงก็ใช้งานได้ดีครับแบบ ไกสับล่าง แต่ร่องรางก็เป็น ปืนศูนย์นะครับปืนศูนย์ มีล็อกออโต้ อีกตัวนะครับ อีกตัวเป็นงานยกยิงครับยกยิง ส่งให้พร้อมกันนะครับรางทองเหลือง ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ยกยิงก็นานๆจะทำที ช่วงนี้ก็ งานก็เยอะครับ ไม่ค่อยได้รับงานแบบยกยิง ช่วงนี้เป็นงานประดู่ครับ ราคาแบบเบาๆเบาลงมาหน่อย จะถูกลงมาหน่อย ถูกลงมาก็ 2,000 เลยนะครับ ถ้าเป็น ชิงชัน ก็อยู่ที่ 7,500 ครับ ถ้าเป็นประดู่ก็ ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับ ปืนศูนย์ ครับ ยังไง ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ปืนศูนย์ช่างวิวัฒน์ครับ ชุดนี้ <laughs> สองกระบอก เบอร์โทร 0993255866 ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดี